หลังจากที่พระเอกมาบอกลานางเอกแล้วก็ออกเรือไปครับภาพความทรงจำต่างๆมันก็ย้อนกลับมาหาเขาและเมื่อเขาได้อ่านหนังสือนางเอกมันก็ยิ่งทำให้เขาได้รู้ครับว่าเขายังรักนางเอกอยู่พระเอกก็เลยตัดสินใจโยนชิ้นส่วนของเรือทิ้งลงทะเลครับเพื่อให้เรือเนี่ยเสียแล้วก็กลับมาหานางเอกนางเอกที่ออกไปเดินเล่นที่ท่าเรือก็ได้เห็นนะครับว่าเรือของพระเอกไม่ได้ออกไปไหนไกลแล้วพระเอกก็เดินมาหานางเอกนางเอกก็เลยถามนะครับว่าคุณไม่ได้ไปแล้วหรอพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าผมไม่ได้ไปผมไปไม่ได้นางเอกก็เลยทำหน้าซึ้งคิดว่าพระเอกจะบอกนะครับว่าไม่ได้ไปเพราะเธอนั่นแหละแต่ว่าพระเอกก็ดันบอกนะครับว่ามันเป็นเพราะเรือผมพังน่ะทั้งที่เขาเองนั่นแหละที่ตั้งใจทำมันเสียนะครับนางเอกที่ได้ยินก็เลยทำหน้าตกใจเล็กน้อยแล้วก็เอออตามครับโดยที่ข้างในใจลึกๆของเธอนั้นก็ดีใจอย่างมากที่พระเอกจะอยู่ต่อที่นี่จากนั้นพระเอกก็กลับมาหาอาซิสอาซิสนั้นก็ดีใจมากครับที่พระเอกไม่ได้ออกเดินทางไปไหนพระเอกนั้นก็เลยอ้างนะครับว่าเรือผมเสียน่ะอาซิสก็เลยจะโทรเรียกช่างให้พระเอกพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าไม่ต้องหรอกคงอีกนานแหละกว่าจะซ่อมเสร็จอาซิสก็เลยถามนะครับว่าแล้วเขาจะพักที่ไหนพระเอกก็เลยบอกว่าระหว่างเดินทางมาเนี่ยเขาเจอกระท่อมอยู่หลังนึงก็เลยคิดว่าจะไปพักที่นั่นซึ่งอาซิสนั้นก็ดีใจมากครับที่พระเอกจะได้อยู่ใกล้ๆเขาอีกครั้งจากนั้นต่อมาพระเอกก็เห็นยีกิตกำลังคุยอยู่กับนางเอกครับแล้วนางเอกก็ได้พายีกิตมาทำความรู้จักกับอาซิสและเมื่อยีกิตเห็นพระเอกก็เลยถามนะครับว่าทำไมเขายังไม่ไปไหนอีกพระเอกก็เลยบอกว่าเขาจะอยู่ที่นี่อีกสักพักยีกิตก็เลยไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ครับแล้วยีกิตก็เลยบอกกับนางเอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอได้รับรางวัลนักเขียนยอดเยี่ยมแล้วนางเอกได้ยินก็ดีใจมากครับก็เลยเข้าไปกอดยีกิตกับอาซิสอาซิสนั้นก็แสดงความยินดีกับเธอด้วยพระเอกเองก็แสดงความยินดีเหมือนกันครับแล้วจังหวะนี้พระเอกกับนางเอกก็ได้มองตากันสักพักและเมื่อยีกิตเห็นแบบนั้นก็เลยทำลายบรรยากาศด้วยการเรียกให้นางเอกเข้าไปทำงานข้างในต่อจากนั้นพระเอกก็เดินมาหานางเอกแล้วก็ขอให้นางเอกช่วยคุยกับเมริบันให้หน่อยครับเรื่องกระท่อมซึ่งนางเอกนั้นก็แอบแสดงหน้าดีใจนิดหน่อยครับที่พระเอกจะอยู่ต่อแต่ว่าเมื่อเธอรู้สึกตัวได้เธอก็รีบทำหน้าปกติเพื่อจะไม่ให้พระเอกรู้นะครับว่าเธอดีใจแค่ไหนและพระเอกก็ได้เดินคุยกับนางเอกไปเรื่อยๆ2คนเป็นครั้งแรกหลังจากที่ได้กลับมาเจอกันครับพระเอกก็เลยบอกกับนางเอกว่าเขาได้ยินเรื่องที่นางเอกจะไปนิวยอร์กแต่ว่านางเอกก็บอกครับว่าเธอไม่ได้ไปหรอกเพราะว่าเธอไม่อยากจะทิ้งที่นี่ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้เจอกับเดเรนเจเจแล้วก็มูซาเฟอร์ครับที่ตอนนี้กำลังจะเอาของจากฟาร์มไปขายแล้วก็ได้รู้จักกับบูรุตหนุ่มหน้ามนคนสวนที่ช่วยพวกเจเจอยู่ด้วยพระเอกก็เลยขอตัวก่อนครับแล้วก็จะได้ไปที่กระท่อมเพื่อจะได้จัดเตรียมการอยู่อาศัยของเขาแล้วหลังจากนั้นดานิสก็ได้เห็นพระเอกก็เลยถามนางเอกนะครับว่าพระเอกจะมาอยู่ที่นี่หรอนางเอกก็เลยบอกไปครับว่าเธอไม่สนหรอกว่าพระเอกจะอยู่หรือไปเพราะว่าอีกสักพักพระเอกก็คงจะไปเหมือนเดิมดานิสก็เลยเรียกนางเอกมาคุยด้วยครับนางเอกนั้นก็เริ่มมีความรู้สึกสับสนตั้งแต่ที่พระเอกนั้นกลับมาครับดานิสนั้นก็เลยพยายามให้คำปรึกษา แล้วก็แนะนำนางเอกนะครับว่าให้คิดซะว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนอื่นไปซะจะได้ไม่มีผลต่อจิตใจของเธอเองซึ่งหลังจากนั้นเอมเล่ก็ได้มารับพระเอกไปเจอกับฮูมาครับและเมื่อฮูมาได้เจอกับพระเอกเธอก็เข้าไปกอดพระเอกเอาไว้ด้วยความที่ดีใจนะครับที่พระเอกนั้นกลับมาแล้วแล้วก็ถามนะครับว่าที่ผ่านมาเขาไปไหนมาบ้างพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าเขาก็ล่องเรือไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่ที่ทะเลเป็นส่วนใหญ่ฮูมานั้นก็เลยบอกนะครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นพระเอกก็คงจะตะเวนถ่ายรูปได้เยอะเลยสินะเธอนั้นอยากจะให้พระเอกเอารูปที่ได้มาจัดเป็นงานแสดงแต่ว่าพระเอกก็ได้บอกครับว่าเขาไม่ได้ถ่ายรูปเลยแล้วก็จะไม่ถ่ายรูปอีกซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยพระเอกไม่ค่อยอยากจะคุยกับฮูมาเท่าไหร่นะครับและฮูมาก็เลยถามกับพระเอกว่าเขาได้ไปที่ฟาร์มของนางเอกมาหรอพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าใช่และอาซิสก็อยู่ที่นั่นด้วยตอนนี้เนี่ยอาซิสอาการยังไม่ค่อยดีนะแต่ว่าเมื่ออาซิสดีขึ้นเขาก็จะให้อาซิสอยู่แถวนั้นเหมือนเดิมฮูมาได้ยินแบบนั้นก็เลยรู้สึกหงุดหงิดมากครับที่ทำไมต้องไปอยู่ใกล้กับฟาร์มนางเอกด้วยพระเอกก็เลยนิ่งเงียบแล้วก็ไม่ตอบอะไรฮูมาฮูมาก็เลยถามพระเอกนะครับว่ายังคบกับนางเอกอยู่ไหมพระเอกนั้นก็หงุดหงิดก็เลยบอกกับฮูมาไปครับว่าไม่ต้องห่วงเรื่องระหว่างเขากับนางเอกหรอกแล้วก็เลิกพูดถึงชื่อนางเอกได้แล้วไม่อย่างนั้นเขาจะทำให้ฮูมาต้องอกแตกตายอีกครั้งซึ่งหลังจากพระเอกพูดจบเขาก็ได้ไปที่กระท่อมครับแล้วก็จัดข้าวของซึ่งนางเอกกับยีกิจก็อยู่แถวนั้นนางเอกนั้นก็แทบจะละสายตาจากพระเอกไม่ได้เลยครับทั้งที่เธอพยายามข่มใจตัวเองเอาไว้เพื่อไม่ให้กลับไปเสียใจอีกแต่มันก็เหมือนว่ามันจะเป็นไปได้ยากมากสำหรับนางเอกนะครับและในระหว่างนั้นแม่นางเอกก็ได้วิดีโอคอลมาหาเพื่อถามนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วแม่นางเอกก็เห็นพระเอกเดินผ่านกล้องแม่นางเอกก็เลยถามนะครับว่าทำไมพระเอกถึงอยู่ที่นั่นนางเอกก็เลยบอกว่าเรือพระเอกเสียเขาก็เลยจะอยู่แถวนี้จนกว่าเรือจะซ่อมเสร็จยีกิจก็เลยบอกกับแม่นางเอกครับว่าเขาอยู่ที่นี่ไม่ต้องห่วงนางเอกแม่นางเอกก็เลยย้ำกับนางเอกครับว่าห้ามเข้าไปยุ่งหรือว่าอยู่ใกล้กับพระเอกอีกเข้าใจไหมซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยพระเอกที่กำลังทำกระท่อมแล้วก็เตรียมข้าวของอยู่แต่ว่าเขาก็รู้สึกสงสัยในตัวยีกิจครับเพราะว่าเขาเองก็ไม่ใช่คนที่เผาไดอารี่นั้นก็เลยคิดว่ายีกิจต้องโกหกและก็ปิดบังอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆพระเอกก็เลยโทรไปหาเอมเร่แล้วก็บอกนะครับว่าเขามีแผนบางอย่างอยากจะให้เอมเร่นั้นช่วยเขาด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแม่นางเอกกับเอมเร่ก็ได้มาหานางเอกนะครับแล้วก็เอาอาหารมาให้ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยแม่นางเอกมากับเอมเร่ก็เพราะว่าเธอนั้นสงสัยในตัวของเอมเร่อยู่ครับเพราะว่าช่วงนี้เอมเร่มักจะคุยข้อความกับใครก็ไม่รู้แล้วก็ดูท่าทางมีความสุขเป็นพิเศษซึ่งคนที่เอมเร่คุยก็ไม่ใช่ไลลาด้วยแม่นางเอกก็เลยคิดนะครับว่าเอมเร่กำลังนอกใจไลลาหรือเปล่าเธอก็เลยคอยติดตามเอมเร่อยู่จนมาถึงที่ฟาร์มของนางเอกเอมเร่นั้นก็มีสายเข้าพอดีครับแม่นางเอกก็เลยไปแอบฟังแล้วก็ได้ยินเอมเร่พูดจาหวานกับคนในโทรศัพท์แถมเอมเร่ก็ยังบอกอีกนะครับว่าเขาจะไม่ให้ไลลารู้เรื่องนี้แม่นางเอกที่ได้ยินก็ตกใจมากและก็เลยคิดนะครับว่าเอมเร่จะต้องนอกใจไลลาแน่ๆซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้เอาอาหารของแม่มาให้กับพระเอกด้วยและในตอนนี้เธอก็เกือบจะหวั่นไหวไปกับพระเอกแต่ว่านางเอกก็พยายามแข็งใจเอาไว้ไม่ให้ตัวเองกลับไปเสียใจเหมือนเดิมอีกต่อมาเนี่ยอาซิก็ได้เรียกทุกคนมาเจอกันนะครับแล้วก็บอกนะครับว่าตอนนี้เขาติดต่อกับคนรู้จักแล้วก็ได้รับงานแรกของเอเจนซี่มาแล้วซึ่งมันจะเป็นงานจากสมาคมสตรีแห่งหนึ่งที่จะมอบรางวัลให้กับนางเอกเขาก็เลยเสนอจะทำหนังสือประวัตินักเขียนที่ได้รับรางวัลให้กับสมาคมนี้ ซึ่งอาซิสนั้นก็แอบไปติดต่อครับเพราะว่าเขาก็ได้แอบถามข้อมูลมาจากยีกิตอาซิสได้บอกนะครับว่ารายได้จากหนังสือที่ขายจะแบ่งไปบริจาคด้วยเพื่อที่จะทำให้ชื่อของเอเจนซี่ที่สร้างใหม่ได้กระจายออกไปให้คนได้รู้จักทุกคนได้ยินก็เห็นด้วยกับความคิดของอาซิสครับแล้วอาซิสก็ได้แจกจ่ายงานให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้พระเอกมาช่วยถ่ายรูปให้นางเอกด้วยแต่ว่าพระเอกก็ได้ปฏิเสธครับเพราะเขาคิดว่านางเอกจะไม่สบายใจถ้าเกิดเป็นเขาแต่ว่าเจเจกับทุกคนนั้นก็ช่วยเกลี้ยกล่อมนางเอกแล้วก็บอกนะครับว่าตอนนี้งบของบริษัทมันมีไม่เยอะจะจ้างช่างภาพตอนนี้มันก็ไม่ได้หรอกนางเอกก็เลยไม่มีทางเลือกครับก็เลยต้องตกลงตามนั้นและตอนนี้ทุกอย่างก็เลยเป็นไปตามแผนของอาซิสแล้วก็พวกเจเจที่ต้องการให้พระเอกกับนางเอกได้ใกล้ชิดกันอีกครั้งจากนั้นเอมเร่และพระเอกก็ได้มานั่งคุยกับอาซิสครับแล้วอาซิสก็เลยเล่าเรื่องของเมริบันให้กับพวกเขาฟังนะครับว่าเขากับเมริบันเนี่ยคบกันแล้วก็รักกันก่อนจะเจอกับฮูมาซึ่งฮูมาก็เป็นเพื่อนของเมริบันด้วยแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์ทำให้เขากับเมริบันต้องเลิกกันแล้วก็มาแต่งงานกับฮูมาซึ่งในใจของเขานั้นก็มีแต่เมริบันเท่านั้นและเขากับฮูมาก็เข้ากันไม่ได้มันก็เลยทำให้มีปัญหากันตลอดตั้งแต่แต่งงานกันมาครับจนสุดท้ายแล้วเขาก็เลยตัดสินใจหย่ากับฮูมาในที่สุดแล้วอาซิสก็ยังบอกนะครับว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยนอกใจหรือว่าทำผิดอะไรกับฮูมาเลยสักครั้งซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยอาซิสก็เลยไปหาฮูมาเพื่อจะคุยเรื่องของพระเอกอาซิสนั้นได้บอกกับฮูมานะครับว่าอย่าเข้ามายุ่งวุ่นวายกับพระเอกนางเอกอีกเพราะเรื่องที่ผ่านมาเขากับฮูมาน่าจะทำให้รู้แล้วว่าความรักมันห้ามกันไม่ได้และสิ่งที่อยู่ระหว่างเขากับฮูมามันก็ไม่ใช่ความรักอาซิสนั้นก็ยังได้ย้ำกับฮูมาอีกนะครับว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อความสุขของลูกถ้าเกิดฮูมาเข้ามายุ่งและทำลายมันจะต้องได้เจอดีกับเขาแน่ๆและในตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าฮูมามีอาซิสเป็นศัตรูนะครับและก็เป็นคนที่คอยขัดขวางแผนการของเธออยู่และเมื่อคิดได้แบบนั้นแล้วมันก็เลยทำให้ฮูมารู้สึกเจ็บใจอย่างมากต่อมาในคืนนั้นนางเอกก็ได้ไปนั่งคนเดียวที่ท่าเรือครับและพระเอกก็เดินเข้ามาคุยกับนางเอกพระเอกได้บอกนะครับว่าเขาเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นและยิ่งเมื่อรู้ว่านางเอกต้องมาหาหมอมันยิ่งทำให้เขาเสียใจมากขึ้นไปอีกนางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าไม่ต้องเสียใจกับเธอหรอกเพราะว่าเธอเองก็เสียใจกับตัวเองจนมากพอแล้วและพระเอกก็เลือกที่จะไปจากเธอเองพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าเป็นเพราะนางเอกอยากจะให้เขาไปไม่ใช่หรอเป็นเพราะนางเอกไม่เชื่อใจเขานางเอกก็เลยบอกไปครับว่าพระเอกเองก็ไม่เชื่อใจเธอเหมือนกันเขาจากเธอไปแล้วก็ปล่อยให้เธอต้องอยู่ที่นี่และก็เผชิญกับความเจ็บปวดคนเดียวถ้าหากว่าเขารักเธอจริงเขาจะไม่ทิ้งเธอให้ต้องเสียใจเพียงคนเดียวแบบนี้และเมื่อพูดจบนางเอกก็เดินจากไปส่วนทางด้านแม่นางเอกก็ยังคงติดตามดูเอมเร่อยู่ครับและในวันนี้เอมเร่ก็คุยโทรศัพท์กับใครไม่รู้อีกแล้วแม่นางเอกก็เลยพาพ่อนางเอกไปบอกเมลาฮัตแล้วก็หาทางนะครับว่าจะทำยังไงกันดีโดยพ่อนางเอกก็ได้เห็นบิลบัตรเครดิตของเอมเร่ก็เลยเอามาให้กับเมลาฮัตดูครับและเมื่อเมลาฮัตดูก็ถึงกับตกใจมากเพราะว่ามันมีบิลของร้านจิวเวลรี่อยู่ และมันก็เลยยิ่งทำให้ทั้งคู่เนี่ยแน่ใจแล้วนะครับว่าเอมเร่กำลังนอกใจไลลาแน่ๆจากนั้นในวันต่อมาพ่อกับแม่ของนางเอกก็เลยแอบตามดูเอมเร่จนเจอนะครับว่าเขานัดพบกับผู้หญิงคนนึงแล้วก็ยังมอบสร้อยคอให้กับเธอด้วยพ่อกับแม่นางเอกก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วก็รีบกลับมาบอกไลลาครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยฮูมาก็ได้อยู่กับไลลาพอดีด้วยแม่ของนางเอกก็เลยเปิดคลิปที่ถ่ายมาให้กับไลลาดูไลลานั้นก็งงนะครับว่าทำไมพ่อกับแม่ของเธอต้องแอบตามเอมเร่ด้วยแล้วผู้หญิงในนั้นมันก็คือเพื่อนของเธอเองแต่แม่ของนางเอกก็บอกนะครับว่าให้ไลลาดูสิว่าเอมเร่เนี่ยให้ของขวัญกับผู้หญิงคนนี้ด้วยซึ่งเมื่อไลลาได้เห็นก็ถึงกับเข่าทรุดแต่ว่าทันใดนั้นเองเอมเร่ก็กลับมาครับไลลาก็เลยถามว่ามันคืออะไรเอมเร่ก็เลยบอกว่าที่จริงแล้วเขาแอบซื้อสร้อยคอให้กับไลลาแล้วก็ปิดบังเอาไว้เพื่อจะได้เซอร์ไพรส์ในวันครบรอบแต่งงานของเขากับไลลาแล้วที่เห็นเขาคุยโทรศัพท์และมีความสุขมันก็เป็นเพราะว่าเพื่อนของไลลาคนนี้เพิ่งจะมีลูกหมาแล้วก็ส่งมาให้เขาดูเขาก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารักดีแค่นั้นเองและเมื่อเรื่องมันกลายเป็นแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าพ่อแม่นางเอกคิดมากไปเองจนหน้าแตกและเอมเร่เองก็ไม่พอใจด้วยครับแล้วก็เลยบอกกับพ่อแม่นางเอกไปนะครับว่าที่ผ่านมาไม่เคยไว้ใจในตัวเขาเลยใช่ไหมซึ่งเมื่อพูดจบเอมเร่กับไลลาก็เดินออกไปครับส่วนทางด้านพระเอกเขาก็ได้เริ่มถ่ายรูปนางเอกโดยเขาก็อาศัยช่วงเวลาที่นางเอกกำลังเผลอเพื่อจะได้เก็บรูปออกมาให้เป็นธรรมชาติที่สุดครับแต่มันก็มีบางจังหวะที่นางเอกเนี่ยแอบเผลอใจแล้วก็ลืมตัวนึกถึงพระเอกขึ้นมาด้วยโดยที่เธอนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจครับแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้คุยกับเอมเร่โดยเขาก็ได้บอกนะครับว่าจะเริ่มแผนการจับโกหกยีกิตแล้วโดยเขาก็ได้ฮาร์ดดิสก์แล้วก็มีไฟล์กล้องวงจรปิดที่กระท่อมสตูดิโอมาด้วยเพื่อจะได้เช็คว่ายีกิตเนี่ยเป็นคนเผาไดอารี่หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วในฮาร์ดดิสก์นั้นมันก็ไม่มีอะไรครับซึ่งพระเอกก็ได้แกล้งคุยโทรศัพท์ให้ยีกิตได้ยินว่าเขาเพิ่งได้ฮาร์ดดิสก์มานะครับเพื่อจะได้ดูปฏิกิริยาของยีกิตซึ่งยีกิตก็มีปฏิกิริยาจริงๆด้วยและแผนต่อไปก็คือการที่เขาจะฝากให้เอมเร่เอาฮาร์ดดิสก์เปล่านี่แหละไปไว้ที่กระท่อมของเขาให้หน่อยถ้าเกิดว่ายีกิตแอบไปตามหาฮาร์ดดิสก์ก็แปลว่ายีกิตกำลังโกหกอยู่จริงๆซึ่งหลังจากพูดจบเอมเร่ก็ได้ดำเนินการตามแผนต่อมาพระเอกก็ได้กลับไปที่ฟาร์มของนางเอกแล้วก็พยายามวางฮาร์ดดิสก์ให้กับยีกิตเห็นครับแล้วสักพักหนึ่งเอมเร่ก็ได้เดินตามมาซึ่งพระเอกก็แกล้งเล่นละครนะครับว่าเขาเพิ่งได้เจอกับเอมเร่แล้วก็วานให้เอมเร่เนี่ยเอาฮาร์ดดิสก์ไปไว้ที่กระท่อมซึ่งเอมเร่นั้นก็รับฮาร์ดดิสก์นั้นไปครับแล้วก็ไปที่กระท่อมของพระเอกโดยในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้พยายามเข้าไปคุยกับนางเอกซึ่งในวัน2วันที่ผ่านมาพระเอกกับนางเอกก็ได้ใกล้ชิดกันมากแต่ว่ามันกลับทำให้นางเอกเนี่ยรู้สึกว่ายังทำใจไม่ได้แล้วก็กลัวว่าจะเสียใจมากขึ้นกว่าเดิมครับพระเอกก็เลยบอกนะครับว่า1ปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้จับกล้องหรือว่าถ่ายรูปอะไรเลยนะการถ่ายรูปนางเอกในวันนี้มันก็เลยเป็นการกลับมาจับกล้องของเขาครั้งแรกแล้วพระเอกก็ยังบอกอีกนะครับว่าระหว่างเรามันไม่ควรเป็นแบบนี้เขากับเธอไม่ควรจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกันแบบนี้นางเอกก็เลยบอกกลับไปครับว่าที่ผ่านมาเขากับเธอมีความสัมพันธ์มาเกือบทุกแบบแล้วทั้งเพื่อนทั้งเจ้านายทั้งคนรักแต่มันก็ไปไม่รอดจนมาเป็นแบบนี้มันทำให้เธอเนี่ยหมดหวังแล้วก็หมดศรัทธาในความรักไปแล้วเมื่อก่อนพระเอกเคยบอกกับนางเอกว่าให้ทำเหมือนว่าเขาไม่มีตัวตนในเวลาถ่ายรูปเพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องรู้สึกประหม่า แล้วในตอนนี้เธอก็จะมองเขาไม่มีตัวตนแบบนั้นเหมือนที่พระเอกเคยบอกเธอเอาไว้ซึ่งเมื่อพูดจบนางเอกก็เดินจากไปและในจังหวะนั้นเองครับเอมเร่ก็ได้โทรหาพระเอกพอดีครับซึ่งเอมเร่ก็ได้แอบดูอยู่ที่กระท่อมแล้วก็พบว่ายีกิตมาที่กระท่อมนั้นจริงๆครับพระเอกก็เลยรีบไปที่กระท่อมนั้นและก็ยังดีนะครับที่พระเอกเนี่ยล็อกกระท่อมเอาไว้มันก็เลยทำให้ยีกิตเข้าไปข้างในไม่ได้ซึ่งพระเอกก็อยากจะเข้าไปจัดการกับยีกิตให้รู้แล้วรู้รอดครับที่มาโกหกเขาจนทำให้เขากับนางเอกต้องเลิกกันแบบนี้แต่ว่าเอมเร่ก็ได้ห้ามเอาไว้ประกอบกับไลลาก็โทรมาบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่ด้วยเอมเร่ก็เลยบอกครับว่าให้ไปหาไลลาก่อนเพราะว่าตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ายีกิโกหกเดี๋ยวค่อยมาหาวิธีจัดการกันทีหลังตัดภาพมาที่อาซิสที่ตอนนี้กำลังดินเนอร์อยู่กับเมริบันครับและในก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อกับแม่นางเอกก็ดันหลุดปากว่าอาซิสกำลังอยู่กับแฟนใหม่ฮูมาก็เลยรีบไปหาอาซิสพ่อกับแม่นางเอกแล้วก็ไลลาก็เลยพยายามห้ามเอาไว้แต่ว่าฮูมาก็ไม่ยอมฟังครับจนเอมเร่กับพระเอกและทุกคนต้องมาช่วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอาซิสก็ได้ยินเสียงคนโวยวายอยู่ข้างนอกก็เลยเดินออกมาดูและเมื่อฮูมาได้เห็นอาซิสกับเมริบันอยู่ด้วยกันมันก็เลยทำให้เธอถึงกับช็อกแล้วก็เป็นลมล้มไปเลยครับทุกคนนั้นก็ตกใจมากแล้วก็เลยรีบเข้ามาช่วยฮูมาเอาไว้แต่ว่าทันใดนั้นเองบูรุตก็รีบวิ่งมาครับแล้วก็บอกว่ากระท่อมของพระเอกไฟไหม้ทุกคนก็เลยรีบวิ่งไปที่กระท่อมของพระเอกโดยที่ปล่อยฮูมาไว้ที่นี่คนเดียวซะอย่างนั้นซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่เผากระท่อมก็คือยีกิตและในตอนนี้ก็กำลังซ่อนตัวอยู่แถวๆกระท่อมด้วยโดยทางด้านนางเอกที่ได้ยินว่าไฟไหม้ก็เลยรีบตามมาครับส่วนพระเอกนั้นอยู่ๆเขาก็เดินเข้าไปในกระท่อมที่เต็มไปด้วยเปลวไฟซะอย่างนั้นอาซิสนั้นก็ตกใจมากครับก็เลยรีบเรียกพระเอกให้รีบกลับมาเดี๋ยวนี้และเมื่อนางเอกเห็นพระเอกเดินเข้าไปท่ามกลางกองไฟเธอก็ตกใจอย่างมากแล้วก็พยายามตะโกนเรียกพระเอกอย่างสุดเสียงด้วยความเป็นห่วงแล้ว EP ที่ 41 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้พระเอกนั้นได้รู้แล้วนะครับว่ายีกิตเป็นคนที่โกหกและก็สร้างเรื่องทุกอย่างทำให้เขากับนางเอกต้องแยกจากกันแบบนี้เขาก็เลยจะหาทางทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ความจริงให้ได้ส่วนยีกิตก็กลัวว่าความลับจะถูกเปิดเผยก็เลยจัดการเผากระท่อมเพื่อทำลายหลักฐานซึ่งพระเอกก็ตัดสินใจฝ่ากองไฟเข้าไปด้วยครับโดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีอะไรที่สำคัญมากอยู่ในกระท่อมหรือเปล่าถึงขนาดที่พระเอกต้องยอมแลกด้วยชีวิตซึ่งเราเองก็ต้องตามลุ้นกันต่อว่ามันคืออะไรใน EP หน้านะครับมีความเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเอาไว้และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ